สวัสดีค่ะ 7 เรื่องต้องรู้หากต้องทำการตลาดบน TikTok ในปีหน้า 2021 สวัสดีค่ะ ครูพี่แนนมาแล้วนะคะ ครูพี่แนนจากเพจจิตวิทยาออนไลน์ by ครูพี่แนนนั่นเองนะคะนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ greeting season เนาะเราก็จะจัดฉากบรรยากาศนะคะ ด้วยต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาบรรยากาศ เชียงรายนะคะ แบบมีต้นคริสต์มาสมาฝากทุกคนนะจ๊ะโอเคนะ สวัสดีวันหยุดทุกคนนะคะ วันนี้ครูบอกเลยว่าตื่นเต้นมากกับเนื้อหาที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาใหม่สดอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะคะ จาก The Growth Master นะคะเขามาแบ่งปันเรื่องนี้ และครูก็เอามาแบ่งปันทุกคน เพราะรู้ดีว่า ในปีหน้า ใครอยู่ในช่อง TikTok ยอดขายถล่มทลายอย่างแน่นอนค่ะ อย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรมากั้นเลยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันจะไหลไปตามกระแสค่ะ นะแค่ปีนี้ปลายปีนี้นะคะ ตื่นเต้นกับหลายๆคนมากที่ขายออนไลน์นะ แบบมีสินค้ามีอะไรหลายๆอย่างนะที่มันมานะคะที่มันคอยแต่จะมาแบบ อัปเดตกันตลอดนะคะนะเดี๋ยวมานะคะ7ข้อ เดี๋ยวครูแชร์ก่อนนะคะ ใครอยู่กันนะคะ สวัสดีทักทายกันด้วยนะคะ โอเค
เดี๋ยวมานะคะ7ข้อ ครูแชร์ก่อนนะคะใครอยู่กันนะคะสวัสดีทักทายกันด้วยนะคะ
โอเคนะคะ นะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะแชร์ไลฟ์กันนะคะ คัดลอกลิงก์ เนื่องจากมี inbox เข้ากันเลยนะคะ <laughs> เนื่องจากมี inbox นะคะ มาสอบถามเรื่อง คอลลาเจนซาคานะโรสโกของครูเองนะคะ โอเค ตอบกันสักครู่ <laughs> อ่ะนะคะ โอเค กลยุทธ์การตลาด TikTok ปีหน้าแน่นอนนะคะ มาแน่นอน
Inbox นะคะมาสอบถามเรื่อง คอลลาเจน
โอเค มาค่ะ วันนี้ทุกคน ไม่ได้ทำงานกันใช่ไหมคะ วันนี้ทุกคน อยู่บ้านกันใช่ไหมทุกคนนอนกันแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย เงียบกริบกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูแชร์ทิ้งไว้แล้วกันนะคะ ใครมาดูย้อนหลังครูก็สวัสดีด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไลฟ์นี้เนี่ยห้ามพลาดจริงๆนะคะสำหรับนักธุรกิจเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ใครที่คิดว่าฉันจะอยากโปรโมทสินค้าฉันใน TikTok คุณต้องมาเจอไลฟ์ครูค่ะ และครูก็จะแชร์นะคะ ครูก็จะแชร์ มา ครบ ครบ ครบ
ด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ย
คัดลอกลิงก์นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ เรื่องของการตลาดกลยุทธ์ TikTok ปีหน้าเนี่ยเป็นยังไงครูบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการที่ จะ มีคนนะคะจะมีผู้ที่สนใจเนี่ยทำการตลาด ใน TikTok เนี่ยเข้ามาทำตลาดใน TikTok เยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นแล้วก็ถล่มทลายมากขึ้นนะคะเดี๋ยวครูแชร์ในกลุ่มTikTok พลังบวกก่อนนะคะเดี๋ยวครูแชร์ให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะเพราะว่าครูมีกลุ่มนะกลุ่มฟรีนะคะใครสนใจนะคะขอเข้ากลุ่มได้พลังบวกที่พลังบวก TikTok นั่นเองนะคะเราจะมาเพิ่มพลังกันแล้วเราก็มีอะไรที่มันเป็นข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่อง TikTok เรามาแบ่งปันกันอย่างแน่นอน นะคะและวันนี้นะครูมาดึกนิดนึงนะคะเพราะว่ากลยุทธ์ หลายๆอย่างนะคะต้องแบบ shortcut รวบรวมไว้ใน7ข้อนี้นะใครอยู่กันนะคะครูฝากแชร์ด้วยพร้อมกันหรือยังคะทุกคน มาค่ะนะคะ ในเรื่องของต้องบอกเลยว่าTikTok เนี่ยมีการเจริญเติบโตของแอปพลิเคชันที่สูงมากๆนะคะเป็นที่จับตามองของทุกๆฝ่ายนะคะทุกๆฝ่ายจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะรวมถึงแอปพลิเคชันอื่นๆนะเขามาจับตานะคะจ้องมองรวมถึงนักธุรกิจ ฝ่าย ประชาสัมพันธ์การตลาดของทุกสินค้านะคะจ้องมองแอปนี้นะคะและบอกเลยว่านะคะ มียอดการเติบโตที่สูงมากๆมีผู้ใช้ถึง800ล้านคนในปีที่ผ่านมาและยอดการดาวน์โหลดถึง 1,000 ล้านครั้ง และปีหน้านะคะจะมีผู้ใช้สูงถึง 1,200 ล้าน user นะคะโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะคะกลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยทำไมมันถึงโดนทำไมมันถึงดังและปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok นะคะมาอัปเดตกันค่ะ ข้อแรกมาเลยนะมาเลยนะคะข้อแรกค่ะ ข้อแรกเนี่ย TikTok เนี่ยจะเป็นที่จับตามองของเจ้าของแบรนด์ เจ้าของบริษัทนะคะเจ้าของสินค้า เจ้าของบริษัทหรือว่าเนี่ยมีสินค้าอะไรทุกคนจับจ้องมาที่แอป TikTok แล้วเพราะว่าตอนนี้ TikTok มันไม่ใช่แค่ตอบโจทย์เฉพาะ Gen Z เท่านั้นแล้วนะคะทุกคนรู้หรือเปล่านะคะ มีมากกว่านั้นตอนนี้มีการสำรวจแล้วนะคะในปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ตลอดทั้งปี 2020 เนี่ยโดยเฉพาะครึ่งหลังของปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เขาเริ่มมองเห็นนะคะผู้ที่มาใช้ Account User ของ TikTok เนี่ยเป็นวัยผู้ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมถึง 5 เท่าค่ะจากแต่ก่อนที่เราคิดว่าเจอแต่เด็กๆเจอแต่อะไรอะเด็กมาเต้นเหรอเด็ก Gen Z แบบนี้นะคะ หรือว่าเด็กมัธยมแบบนี้ไม่ใช่ละนะคะวัยรุ่นไม่ใช่ละมากกว่านั้นเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะเข้ามาเล่นเนี่ยเติบโตสูงถึง 5 เท่าเลยและในปีหน้านะคะกลยุทธ์ของ TikTok ปีหน้านะคะจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือ อินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็เจ้าของแบรนด์นะคะเจ้าของกิจการจะกระโดดเข้ามาอยู่ใน TikTok มากขึ้นค่ะจะกระโดดเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันนี้มากขึ้นแล้วก็มาทำการค้าทำการตลาดผ่านแอป TikTok กันมากขึ้นค่ะ อย่างนี้ก็หมายความว่ายังไงคะ เขาบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะตอนนี้เป็นแหล่งรวมอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องการจะมารับรีวิวเนาะรับรีวิวสินค้ารับรีวิวอะไรต่างๆนะคะสวัสดีทุกคนนะคะครูปุ๊กกี้สวัสดีค่ะครูเปิ้ลสวัสดีค่ะ ใช่แล้วนะคะทุกคนต้องไปอยู่ใน TikTok นะคะและรวมถึงนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ที่จากเดิมเนี่ยเขาอยู่ใน Instagram อยู่ใน YouTube นะคะตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ย ย้ายนะคะย้ายตัวตนมาอยู่ใน TikTok กันหมดแล้วนะคะเพราะว่าปีหน้านะคะจะเป็นการถล่มของเจ้าของแบรนด์เจ้าของกิจการนะคะเขาก็จะมาจ้างงานเนาะถูกไหมจ้างงานอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงเขาก็จะมายิง ad และทำการตลาดในช่อง TikTok นะคะมันก็เอื้อประโยชน์ทั้ง3ฝ่ายนะคะทั้งแอป TikTok เองนะคะก็จะได้ค่าโฆษณานะคะตัวที่เป็นผู้สร้างหรือคนที่ไปสร้างตัวตนใน TikTok เขาก็จะได้ค่ารีวิวค่าโฆษณาต่างๆเนาะรวมถึงมีการแบบ รับรีวิวหรือมีการจ้างงานเกิดขึ้นนะคะและเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ได้ ทำโฆษณาที่ในราคาที่ถูกกว่า Facebook แน่นอนนะคะเรื่องนี้นี่สำคัญมากและทุกคนจับตามองไว้ให้ดีๆ รวมถึงใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะทุกคนนะคะห้ามพลาดที่จะมาทำการตลาดในแอป TikTok นี้นะสุดยอดมากจริงๆนะคะแค่ปลายปีก็ตื่นเต้นมากๆแล้วนะ นะคะ ข้อ2ค่ะ กลยุทธ์ข้อ2นะคะเรื่องที่2ก็คือว่าปีหน้านะคะเขาจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเฮ้ย ฟีเจอร์อะไรวะให้ ฟีเจอร์ใหม่เข้ามาคือฟีเจอร์เขาเรียกว่าช้อปปิ้งนะคะฟีเจอร์ของกดช้อปปิ้ง คลิกปุ่มเดียวเนี่ยเข้าไปที่แบบช้อปปิ้งเลย จะเห็นเลยว่าแบบ เข้าไปหน้าแบบ ตะกร้าสินค้าซื้ออะไรไหมช้อปปิ้งได้เลยนะคะปีหน้าจะเข้ามาแล้วนะคะตอนแรกเนี่ย forecast กันว่าในอีกหลายปีนะคะแต่ปีหน้าจะเข้ามาแล้วค่ะนะคะเพราะว่า TikTok เนี่ยล่าสุดในเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ TikTok เขาจับมือกับ ระบบ e-commerce ยักษ์ใหญ่นะคะที่เป็นระบบช้อปปิ้งนะเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม Shopify แพลตฟอร์มเนี้ยแพลตฟอร์ม Shopify เนี่ย TikTok จับมือกันแล้วและในปีหน้าก็จะนำแพลตฟอร์มเนี้ยเข้ามา ร่วมกันกับแอป TikTok นะคะโดยที่พ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยเมื่อเขา ทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยลูกค้าสามารถ สนใจคลิกปุ่มเดียวแล้วก็เด้งออกไปหน้าช้อปปิ้งเลยโอ้โหมันง่ายมากนะคะทุกคนและแอป TikTok เนี่ยเป็นแอปที่แบบเพิ่มการมองเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันง่ายที่จะทำการตลาดนะคะแค่ปีนี้เนี่ยครูก็ขนลุกเต็มทีแล้วนะคะลูกศิษย์นะคะแต่ละคนอย่างคุณก้อยนะทำช่อง TikTok นะ พอจับทิศทางถูกนะปังเอาปังเอาค่ะขายของออนไลน์กันกระจายนะคะรวมถึงนะคะตัวแทนแบรนด์ของอย่างครูเป็นตัวแทนของสาขานาคอลลาเจนใช่ไหมขายคอลลาเจนแบบเนี้ยก็จะมีช่องของครู แล้วก็มีตัวแทนน้องๆที่เขาทำช่อง TikTok แล้วก็ ยอดขายแค่แบบ ไม่กี่วันนะคะยอดขายแบบเกือบ100กระปุกนะคะเกือบ100กระปุกจากเดิมเนี่ยคือโดยที่ไม่ได้ยิง ad เลยนะจากใน TikTok 100กระปุกเนี่ยคอลลาเจนไม่ได้ยิง ad เลยนะคะจากเดิมคือต้องไปยิง ad ใน Facebook ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ความลับนะคะคนดูกันน้อยๆดีแล้วนะคะเพราะว่าถ้าใครดูนะคะเป็นโชคดีของคุณนะคะวันนี้คุณมาดูไลฟ์นี้เนี่ยมันไม่บังเอิญแน่นอนนะคะนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะในการที่คุณจะปังบนช่อง TikTok ตื่นเต้นแทนนะคะตื่นเต้นแทนนะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่3ที่คุณต้องรู้เรื่องที่3ที่คุณต้องรู้สำหรับในปีหน้าคือ เขาจะมีมาในลักษณะของ hashtag challenge ค่ะซึ่งปีนี้น่ะก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ hashtag challenge หมายความว่าไงการใส่ hashtag การใส่ hashtag ลงในคลิปเพื่อที่จะ มียอดวิวเพิ่มขึ้นนะคะมันจะมีแบบนี้นะคะ hashtag challenge เนี่ยอย่างเช่นว่า ล่าสุดน่ะมี hashtag challenge ของ Guess เสื้อผ้าแฟชั่นเนาะ Guess อย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบกางเกงยีนอะไรเงี้ย คือตัว Guess เองเนี่ยให้ แนะนำก็คือเหมือนซื้อโฆษณาเนาะกับ TikTok แล้วก็ให้ TikTok แบบ ช่วยโปรโมท hashtag ให้เขาหน่อยนะคะ hashtag ที่เขาใช้เนี่ย in my denim hashtag ของ Guess ที่เขาใช้เนี่ยให้ใช้คำว่า in my denim ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเกงยีนอะไรเงี้ยให้กับคนที่เป็นผู้สร้างใน TikTok เนี่ยเขาทำคลิปนะคะแล้วก็ใส่ hashtag ตัวนี้ ใส่ hashtag ตัวนี้แล้วก็ใครที่ใส่ hashtag ตัวนี้เนี่ย TikTok จะดันคลิปคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มาใส่ hashtag in my denim เนี่ยแล้วก็แบบพูดถึงกางเกงยีนฉันใส่กางเกงยีนอะไรแบบ ก็รีวิวไปเนาะแล้ว Guess เขาก็จะเพิ่มการมองเห็นเขาก็จะมีคนเนี่ยเห็นโฆษณามันเหมือนเป็นการที่ตัวบริษัทผู้จ้างเองเนี่ยเขาก็ มีคนพูดถึงเขาเยอะขึ้น มีคนเหมือนพูดถึงสินค้าเขาเยอะขึ้นแล้วยอดผู้ติดตามแล้วก็ยอดขายเขาเนี่ยโหเพิ่มขึ้นถึง 35% นะคะต้องบอกเลยว่า สูงมากๆภายในระยะเวลาเพียงแค่ แป๊บเดียวเองมั้งเดือนเดียวเองมั้งเพราะว่าตอนนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ละแฮชแท็กที่เป็นกระแสก็จะเป็นแฮชแท็ก Lazada ละตอนนี้แฮชแท็กที่เป็นกระแสก็จะเป็น Lazada 12 12ถ้าใครเราเป็นผู้สร้างแล้วเราพูดอะไรถึง Lazada เราจะพูดเราจะโม้เราจะอะไรก็ได้นะคะแล้วเราก็ใส่แฮชแท็ก Lazada 12 12 แบบนี้ Lazada เองก็จะเหมือนกับว่าเราช่วยโปรโมท คำว่า Lazada นะไปให้คนเห็นเยอะขึ้น แล้วตัวเราเองที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เองนะคะเราก็ได้ยอดวิวสูงขึ้นมันเป็นการตลาดที่ win-win ทั้งคู่นึกออกไหมคะเจ้าของแบรนด์ก็ได้ก็ win นะคะผู้สร้างใน TikTok เขาก็ win นะคะเพราะว่าต้องการยอดวิวเขาต้องการผู้ติดตามเจ้าของแบรนด์ก็ต้องการผู้ติดตามต้องการโปรโมทสินค้าออกไปมัน win-win ทั้งคู่อะค่ะและ TikTok ก็ win ถูกไหมเพราะ TikTok ก็ได้โฆษณาค่าโฆษณาจาก แบรนด์ของ Lazada เนี่ยแหละแบบนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมันเขาก็เลยมาอยู่ในสังคมของ TikTok ตรงนี้นี่เอง นะในเรื่องของการทำการตลาดนะทุกคนห้ามพลาดนะคะ ต่อไปนะคะข้อ4ค่ะเรื่องต้องรู้ต้องหากต้องทำการตลาด TikTok ในปีหน้าข้อ4ก็คือ เขาบอกว่า TikTok นะคะจะกลายเป็นสนามรบของ วิดีโอ การยิงโฆษณาแบบวิดีโอTikTok จะกลายเป็นแบบแหล่งรวมแบบวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอสั้นนะคะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนจะแย่งกันมาทำการตลาดใน TikTok ก็คือมายิง ad ผ่านใน TikTok โอ้โหอันนี้เนี่ยพูดง่ายว่า TikTok ก็รวยเลยเนาะ <laughs> คนที่รวยก็แบบเจ้าของแอปใช่ไหมTikTok ก็รวยไปเลยนะคะนะสุดยอดใช่ไหมครูปุ๊กกี้นะมันสุดยอดจริงสวัสดีคุณการสวัสดีค่ะ นะคะใครอยู่กันนะคะใครเข้ามาใหม่ครูสวัสดีแล้วก็ครูฝากแชร์ด้วยนะคะ นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้น เขาถึงสนับสนุนนะคะ เขาถึงสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นคลิปสั้นออกมานะคะทำเป็นคลิปสั้นออกมาคลิปอะไรก็ได้ที่คนจะดูจบ คุณต้องสร้างสรรค์คลิปให้คนดูจบคลิปต้องไม่น่าเบื่อคลิปจะไม่เหมือนใน Facebook คลิปจะคนละอย่างกับใน YouTube แน่นอนไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณไปเล่นอยู่ใน TikTok แล้วคุณก็ไปคลุกคลีอยู่ในนั้นคุณถึงจะรู้ลักษณะไลฟ์สไตล์ของคนหรือกลุ่มฐานแฟนของคุณที่อยู่ใน TikTok นะคะ ทีนี้ ด้วย หลายๆคลิปหลายๆสื่อที่ทำวิดีโออย่างเช่น Facebook Watch หรือว่า YouTube เองก็ตามเนี่ยจะเป็นวิดีโอหรือ IG Story IG แบบนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่ยาวนะคะเป็นวิดีโอที่ยาวแล้วคนต้องการดูอะไรแบบยาวๆใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า Gen Z หรือคนรุ่นใหม่อ่ะไม่ชอบอะไรที่ยาวๆไม่ชอบอะไรที่เยินเยอะไม่ชอบอะไรที่มาแบบ สวัสดีค่ะมาเรียบๆง่ายๆธรรมดา ไม่หวือหวาไม่ได้นะคะคนรุ่นใหม่ก็ชอบอะไรที่แบบคึกคักตื่นเต้นสนุกสนานเร้าใจ สั้นกระชับได้ใจความพูดเสร็จจบนะอ่ะนะคะรู้เรื่องแบบนี้ค่ะพูดเสร็จจบสั้นกระชับรู้เรื่องบันเทิงเริงใจสนุกตลกยังไงก็ว่าไปนี่แหละนะคะ คือช่องทางใหม่แล้วของคนรุ่นใหม่ และไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่นะคะคนรุ่นเก่าอย่างเราๆนะคะยุค 90 ยุค 90 หรือยุคแบบผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่นะคะก็ไปอยู่ในนั้นเพราะว่าคนเหล่านี้พอไปอยู่ในนั้นนะเขามีความสุขมากขึ้นแทนที่เราจะอยู่บ้านวัยเกษียณหรือว่าวัยผู้ใหญ่แทนที่อยู่บ้านเศร้ารอลูกหลานกลับมามันไม่ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะอย่าตกกระแสนะคะไปทำตลาดใน TikTok นะคะเริ่มให้เร็วที่สุดนะคะเริ่มให้เร็วที่สุดได้เร็วที่สุดยิ่งดีนะคะเริ่มให้เสร็จจบภายในสิ้นปีนี้นะคะอย่างรวดเร็วนะคะกูแนะนำ นะคะรวมถึงนะอ่ะข้อ5นะคะเรื่องที่5ที่คุณต้องรู้ก็คือนะคะเขาเรียกว่า TikTok เนี่ยเขาปลุกกระแส UGC UGC คืออะไรนะคะเขาปลุกกระแส User Generate Content ให้ได้รับความนิยมมากขึ้น User Generated Content คือ User Generated Content นะก็คือคอนเทนต์ที่ผู้ใช้งาน นะคะ ผลิตคลิปขึ้นมาเอง ผลิตคลิปขึ้นมาเองแล้วก็แบบพูดถึงสินค้าด้วยตัวของเขาเองโดยที่เจ้าของแบรนด์ไม่ได้แบบว่าจ้างเจ้าของแบรนด์ไม่ได้ว่าจ้างเช่นแบบเราใช้ เราดื่มน้ำผลไม้สักยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมเราดื่มน้ำผลไม้หรือเราแบบกินชีสเค้กแบบยี่ห้อหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเรากินแล้วแบบอันอร่อยแล้วเราก็แบบมันน่ารักมันน่ากินมันอร่อยมากแล้วเราก็อยากจะถ่าย ความมุ้งมิ้งของสินค้าใช่ไหม เราก็ถ่ายคลิปแล้วเราก็พูดถึงสินค้าตัวนั้นเช่นบอกชีสเค้กแบบเนี้ย นะพูดถึงมันในคลิปนั่นแหละเขาเรียกว่า user generated content ก็คือคนที่เป็น user คนที่เป็นผู้สร้างคนที่เล่นใน TikTok ก็อยาก รีวิวสินค้าอะไรอยากพูดถึงสินค้าอะไรกินแบรนด์ไหนอะไรเขาก็พูดของเขามาได้เลยเนี่ยค่ะมันเป็นเทรนด์และมันเป็นกระแสใหม่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ทำให้ แบรนด์เนี่ยต้องทำสินค้าให้น่ากินน่ารักแล้วก็ สนับสนุนให้คนเนี่ยถ่ายคลิปสินค้าเขา ถ่ายคลิปสินค้าเขาสนับสนุนให้คนรีวิวสินค้าเขาแบบนี้นะคะแล้วผู้คนก็จะรู้สึกว่าอยากรีวิวเพราะว่ามีความมุ้งมิ้งของสินค้ามีอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ยอดวิวได้คนรู้จักมากขึ้นและเป็นการ มีคนช่วยรีวิวให้แบบไม่ต้องเสียตังค์นะคะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะคะหรือว่ามีต้นทุนที่ต่ำมากๆนะคะอย่างนี้นี่เองนะคะคนถึงชอบไปอยู่ใน TikTok กัน นะ สุดยอดไหมสุดยอดนะคะ นะต่อไปนะคะเรื่องที่6ที่คุณต้องรู้ก็คือนะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ TikTok กลายเป็นทำเลทองของอุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงค่ะ นะอุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงนะคะในส่วนของวิทยุอะไรพวกนี้เราก็แทบจะไม่ได้ฟังกันแล้วถูกไหมนะคะวิทยุหรือ CD บางทีนะเราก็ไม่ได้เล่น CD แล้วแต่เรามาดูบันเทิงทีวีเราก็แทบไม่ได้เปิดแล้วถูกไหมแต่เรามาดูบันเทิงเรามาฟังเพลง entertainment ต่างๆใน TikTok ค่ะ นะคะนะเพราะว่าไอตัวคลิป TikTok เองเนี่ย กลยุทธ์ของเขาคือเขาให้เราแบบสร้างเป็น short video นะวิดีโอที่สั้นๆวิดีโอสั้นๆรวมถึงประกอบเสียงเพลง มีวิดีโอสั้นมีวิดีโอสั้นแล้วก็ใส่เพลงเพลงยังไงเพลงก็แบบเพลงอะไรที่มันฮิตกันเนี่ยเราก็จะไปดูใช่ไหมว่าแบบเพลงอะไรที่มันสนุกสนานเพลงอะไรที่มันเพลินๆน่าเอามาทำคลิป นะคะผู้สร้างนะคะหรือว่าคนที่ทำช่อง TikTok เขาก็ไปเลือกเพลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายบันเทิงหรือว่า เจ้าของเพลงนะคะนักร้องหรือว่าศิลปินต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องแบบนำเสนอเพลงเขาลงมาทางช่อง TikTok ละเพื่อให้ดันให้คนเนี่ยใช้เพลงเขาเยอะๆดันให้คนผู้สร้างเนี่ยค่ะใช้เพลงเขาเยอะๆเพื่อให้เป็นกระแสเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้า ศิลปินนะคะต่างๆเนี่ยศิลปินนักร้องต่างๆเนี่ยก็จะมาที่กระแสของ TikTok เยอะขึ้นนะคะเพราะเขาพยายามจะดันเพลงนะคะอย่างเป็นไงอย่างเพลงที่เป็นฮิตในกระแสตอนนี้เป็นไงก้มต่ำก้มต่ำแบบนี้นะคะ เขาก็ได้ยอดวิวไปเยอะคนก็รู้จักเขาเยอะถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร TikToker เป็น creator เราก็นะคะใช้กระแส พอคนที่ทำคลิปเขาก็เลือกใช้กระแสเพลงดังเขาก็จะมียอดวิวที่เยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้แก่กันนะคะถ้าใครจะทำคลิปนะคะก็อย่าลืมใส่เพลงลงไปด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานในยุคปัจจุบันนั่นเองนะ และนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อ7เรื่องที่คุณต้องรู้ก็คือ ปี 2021 นะคะคือปีทองของ TikTok อย่างแท้จริงเฮ้ย จริงๆค่ะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขแล้วก็ยอดดาวน์โหลดผู้ใช้งานตลอดทั้งปี 2020 นี้นะ แอป TikTok เป็นแอปที่ครองแชมป์นะคะแอปที่มีการดาวน์โหลดสูงที่สุดในประวัติการเลยสูงที่สุดในปี 2020 เลย รวมทุกระบบปฏิบัติการนะคะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone แบบนี้โหลดกันหมดนะคะโหลดกันหมดโหลดมาเล่นกันหมดนะ แล้วก็เขาบอกว่า forecast น่ะในปี 2021 นะคะ เขา TikTok เนี่ยน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ตำแหน่งแตะนะคะ 1 billion club นะคะ 1,000 ล้านคนผู้ใช้งานทั่วโลกโอ้โหอันนี้นี่ก็ตื่นเต้นแทนเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ โค้ชแพทสวัสดีค่ะ ครูแพทสวัสดีค่ะนะคะครูยาดา ครูดาครูดาครูหนิงสวัสดีทุกคนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้คนที่มาอยู่ใน TikTok นะคะ คุณอย่าคิดนะคะว่ามีแต่ Gen Z คุณอย่าคิดนะว่ามีแต่ Gen X Gen Y คนรุ่นใหม่ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้วัยผู้ใหญ่เริ่มมาอยู่ใน TikTok มากขึ้นนะคะ วัยผู้ใหญ่มีมากขึ้น แล้วก็การเจริญเติบโตนะคะ ของ User ที่เป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 5 เท่า ภายในพริบตาค่ะ ครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 5 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะไปทำการตลาดใน TikTok ในปีหน้าเนี่ยมันตอบโจทย์สินค้าทุกประเภทนะคะ ลูกค้าหรือว่ากลุ่มฐานแฟนของคุณเนี่ย มีทุกกลุ่มค่ะ มีทุกกลุ่ม มีทุกตลาด มีทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดกลยุทธ์แล้วว่าปีหน้าเนี่ยเราจะทำวางแผนงานหรือว่าวางแผนสินค้า <coughs> โทษทีนะ อ่ะเราจะวางแผนสินค้าเรายังไงต่อไปนั่นเองนะคะ และ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในแอป TikTok นะคะ ใครยังไม่ได้มีตัวตนใน TikTok หรือว่าสร้างแอปขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีคนมองเห็นคลิปเรานะคะ ยอดวิวยังน้อย หรือยอดผู้ติดตามยังน้อย จะทำยังไงจะไปในทิศทางไหน ไปไม่ถูกทิศทางนะคะ ครูก็มีคอร์สสอนนะคะ TikTok Shortcut ทางลัดรวยด้วย TikTok คอร์สนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสอนทั้งหมดตั้งแต่พื้นฐานนะ เรื่องของการตั้งค่าต่างๆ การสร้างช่อง TikTok นะ และนะโบนัสพิเศษสำหรับคนที่เรียนคอร์สนี้นะคะ คือปกติเนี่ยคอร์สนี้เนี่ย สอนทางออนไลน์เนาะ Facebook กลุ่มปิดนะคะ สอนการทำแอป TikTok การทำคลิปไวรัล การเพิ่มผู้ติดตามอย่างรวดเร็วและเทคนิคต่างๆ ที่ครูใช้นะคะ เพราะว่าครูสร้างผู้ติดตามเนี่ย 10,000 คนในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์กว่าๆประมาณ 3 สัปดาห์ มันแวบเดียวมากเลยค่ะ แล้วก็สร้างยอด คลิปแสนวิวเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ประมาณ 10 วันเองมั้งคือมันขึ้นเร็วมากนะคะ ใครที่เข้ามาตอนนี้ใครที่รีบทำช่องตอนนี้ภายในปีนี้ยังทันนะคะยังทันนะคะ ใครสนใจอยากเรียนนะ TikTok Shortcut นะ ราคาเต็มเนี่ย 5,900 บาท ครูให้คนที่ดูไลฟ์นี้นะครูคิดว่าทุกคนตั้งใจจริงๆ และอยากสร้างตัวตนใน TikTok จริงนะคะ ครูให้ราคาอยู่ที่ 1,290 นะคะ 1,290 เท่านั้น เฉพาะคนที่ดูไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะ ราคาจะขึ้นเรื่อยๆและปีหน้าครูบอกเลยนะครูปรับราคาขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าอันนี้มันคุ้มเกินจะคุ้มและโบนัสที่ครูให้ก็คือครูจะวิเคราะห์ช่องให้นะคะมูลค่ารวมของโบนัสเนี่ย 5,900 บาทนะคะทุกคนโบนัสของแถมอีก 5,900 บาทคุณจ่ายมาแค่ 1,290 บาทคุณได้โบนัสไปอีก 5,900 บาทคือคุ้มมากๆนะคะเฉพาะนะคะโบนัสให้เฉพาะคนที่5คนสุดท้ายเท่านั้นนะคะที่ครูจะรับ5คนสุดท้ายที่ครูจะรับในปีนี้เท่านั้นนะคะที่ครูจะเป็น พี่เลี้ยงให้นะคะช่วยดูช่อง TikTok คุณให้และหลังจากนั้นเมื่อคุณเติบโตแล้วคุณก็สามารถโบยบินได้เลยปีหน้าครู confirm นะคะอย่างตัวอย่างนักเรียนคุณนิวคุณก้อยนี่ปังมากนะคะแล้วก็ขยันโพสต์มากทำตามที่ครูสอนทุก step นะคะมันง่ายๆแค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากปังใครอยากดังนะคะทักไลน์มาได้เลยนะที่ @krunantv นะเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดนะคะ ครูบอกหมดแล้วก็ติดตามทุกคนนักเรียนทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ย จะมองเห็นอนาคตของตัวเองในปีหน้านะจะมองเห็นอนาคตตัวเองในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกันแชร์นะที่ช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันไลค์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่านะคะใครนะคะมาดูทีหลังต้องไปย้อนนะคะต้องไปย้อนนะคะ7กลยุทธ์การทำการตลาดนะคะใครมีสินค้าออนไลน์ใครเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะใครอยากขายของออนไลน์นะคะตอนนี้การตลาด TikTok นะดังและปังมากนะคะส่วนคนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะเป็นครูเป็นโค้ชนะคะยังไงคุณก็ต้องอยู่ในทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะคะถ้า Facebook มีการปิดกั้นคนมองเห็นน้อยยังไงคุณก็ต้องไปอยู่ใน TikTok อย่างแน่นอนนะคะรีบไปตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่คนจะปีหน้าครูบอกเลยว่ามีผู้คนเข้ามาเล่นการตลาด TikTok เยอะมากมายอย่างแน่นอนการมองเห็นก็อาจจะน้อยลงอีกนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ปีนี้เดือนนี้เท่านั้นที่คุณจะต้องทำที่คุณจะต้องปังนะคะไปสอนได้เลยนะคะคุณมีความรู้เรื่องอะไรนะคะครูแพทสอนเรื่อง โค้ชแพทสอนการนำเข้าสินค้าจีนไปพูดไปนำเสนอตัวตนได้เลยครูแพทมาดามแพทนะคะสอนดูดวงดูเช็คสีตลาดเพจไปได้เลยค่ะคนต้องการนะคะคนกระหายความรู้มากๆนะในช่อง TikTok นะคะ ครูดาสอนการเกษตรอย่างเงี้ยไปอยู่ตรงนั้นได้เลยนะคะมีคนต้องการคนกระหายมากและการมองเห็นมันเยอะมากนะคะเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสินค้าอยู่คุณไปอยู่ได้เลยค่ะนะคะยังไงก็ปังแน่นอนนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะครูไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว สามทุ่มครึ่ง ครูมีนัดกับ ไลฟ์ที่หน้าช่อง TikTok ต่อนั่นเองนะคะโอเคทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ